สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดึกนิดนึงนะครับ ที่สัญญาไว้ว่าวันนี้จะ test ขลุ่ยว่ามันมีมาตรฐานไหม ถ้าเป็นขลุ่ยลักษณะของการเจาะแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าขลุ่ยจะมีอยู่ค่ายหนึ่งเจาะลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นคู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าขลุ่ยพวกนี้ ก็จะเป็นของค่าย ส่วนใหญ่จะเป็นค่ายพวกที่3ท่อนที่ทำมาหลอกคนนะครับ ตอนนี้ขลุ่ยมันจะไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งวันก่อนผมเคย test ไปแล้วว่าขลุ่ยพวกนี้เสียงฟา sharp จะเพี้ยนหมดเลย คือพูดง่ายระบบ chromatic ใช้ไม่ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ test ขลุ่ยเรานี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ ผมจะเอาขลุ่ยเราใหญ่ขึ้นมาบ้างนะครับ อย่างขลุ่ยเราเนี้ย อันนี้เป็นคีย์ G ยาวเหยียดเลย ยาวมากนะครับ ที่มันยาวเพราะอะไร เพราะว่าขลุ่ยพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นขลุ่ยขาเก ขลุ่ยขาเกคือขลุ่ยสูตรหน้าเดียว เห็นไหมฮะ มีรูรูนี้ แล้วก็มีรูร้อยเชือกคู่นี้ แล้วก็มีรูหลังอีกรูหนึ่งนะครับ ลักษณะอย่างนี้ของเขานะครับ ลักษณะขลุ่ยก็จะเป็นแบบนี้หมด มาด้วยกันนะครับ อันนี้ขลุ่ยของใครผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ขลุ่ยคีย์ G อันนี้คีย์ G กับอันนี้เป็นคีย์ G ของผม ไม้ดำดง จะเห็นว่าขนาดก็ต่างกันเห็นไหมฮะ นั่นคือเราทำขลุ่ยด้วยความรู้นะครับ เราไม่ได้ขลุ่ยทำขลุ่ยตามแบบ แล้วเรามา test พื้นฐานของขลุ่ยง่ายๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า intonation หมายความว่าเสียง chromatic ของมันนะครับ ที่มันจะต้องเกิดเสียง overtone ซึ่งจะเป็นเสียงจริงกับเสียง harmonic อ่ะ มันจะต้องเกิดเป็นฐานเสียงเดียวกันนะครับ ผมเริ่มจากขลุ่ยผมก่อนก็แล้วกันนะครับ ขลุ่ยเหล่านี้เป็นขลุ่ยคีย์ G นะครับ ปิดหมดก็จะเป็นเสียงซอน เห็นไหมฮะ ซอน อันนี้เราจะดูเริ่มคู่ 5 ของเขานะครับ ผมจะเล่นตัวซอนตัวนี้กับซอนที่เกิดจากเสียง harmonic จะต้องเป็นเสียงเดียวกัน เห็นไหมฮะ ซอนตัวนี้ ซอนตัวนี้กับซอนตัว 5 นิ้วจะต้องเกิดเสียงเดียวกัน เขาเรียกว่าเป็นฐานเสียงที่สมบูรณ์ถูกต้องในการเจาะรูขลุ่ย เรามาดูคู่ที่2นะครับ ตัวเล นะครับ จะเห็นว่าพอผมเร่งเสียงขึ้นไปในลูปชุดที่2มันจะเป็นเสียงลาคือตัวนี้ จะต้องออกมาแล้วตรงกันด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ลา2นิ้วกับลา6นิ้วจะต้องตรงกัน นะครับ อันนี้คือ test harmonic ธรรมดานะครับ ว่าขลุ่ยมันจะเป่าได้ไหมตรงไหม เรามาดูขลุ่ยเราใหญ่เรายักษ์บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นคีย์ G เหมือนกันนะครับ เรามา test มาตรฐานของขลุ่ยกันนะครับ แล้วก็ว่ากันตาม ความจริงนะครับ เราไม่อวยกัน แล้วเราก็ไม่ใส่ร้ายกันนะครับ ว่าขลุ่ยเหล่านี้ใช้ได้ไหม ลองดูตัวซอนตัวต่ำ นี่คือตัวซอนต่ำนะครับ ผมจะเป่าเป็นคู่8ผมจะเป่าเป็นคู่5 เห็นไหมฮะ โอเคเลยนะครับ จึงถือว่าโอเคก็ใช้ได้นะครับ แต่สาเหตุหนึ่งที่ใช้ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะขลุ่ยเหล่านี้จะเริ่มเจาะ ไม่เหมือนอย่างไอ้พวกขลุ่ยเก่าๆที่ทางเจ้าสำนักชอบเจาะก็คือจะเห็นว่าเจาะรูนี้รูหนึ่งแล้วก็รูนี้รูหนึ่งแล้วก็รูข้างอีก2รูแต่ขลุ่ยเหล่านี้ รูหายไปรูหนึ่ง จะเห็นไหมครับ เกิดรูนี้ขึ้นมา แต่รูตรงด้านนี้ด้านหลังไม่มีเห็นไหมครับมีรูคู่เลยมันก็เลยเป็นผลทำให้อินโนเกิดได้ง่ายขึ้นมานะครับเราจะดูคู่แรกใหม่นะครับ ดูคู่ที่2คู่ที่2เละเทะเลยนะครับแสดงว่าขลุ่ยเราเนี้ยไม่ได้มาตรฐาน นะครับต้องบอกว่าไม่ได้มาตรฐานเมื่อไม่ได้มาตรฐานขนาดเสียงตรงๆยังไม่ตรงเลยนะครับเราไปเล่นเสียงสเกล chromatic เล่นเสียงที่มันสูงขึ้นนะครับมันก็จะผิดเพี้ยนได้ง่ายมาก เห็นไหมฮะ ล้นหมดเลยนะครับล้นหมดเลยต่อมาเรามาดูฟา sharp นะครับฟา sharp ที่ผมบอกว่าจะเช็คขลุ่ยได้ตรงไหมเรามาดูฟา sharp ตัวที่1นะครับก็คือจับแบบนี้นะครับใช่ไหมฮะ ปกติแล้ว octave แรกเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เราก็มาดูฟา sharp ของขลุ่ยเหล่านี้บ้างนะครับขลุ่ยเหล่าสั้นไม่จำเป็นต้องยาวนะครับแต่ว่าเป็นคีย์ G เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันต่อมาเราก็ดู octave 2บ้างนะครับ เห็นไหมฮะ ฟา sharp ทีนี้เรามาดู octave 2ของขลุ่ยเหล่านี้บ้างนะครับ ขลุ่ยใครก็ไม่รู้นะครับ คนละเรื่องเลยครับฉะนั้นขลุ่ยเหล่านี้คือไร้มาตรฐานมากเพี้ยนระเบิดเถิดเทิง นะครับสำหรับคนที่จะเลือกซื้อขลุ่ยนะครับอย่าเลือกว่า ช่างขลุ่ยปากหวาน หลอกลวงนะครับทำเป็นชมแกล้งชมและอีกอย่างคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป่าขลุ่ยกันมักจะเป่าพื้นฐานโน้ตธรรมดา diatonic scale ธรรมดาเช่นโดเรมีฟาโซลาทีโดจะไม่ค่อยเป่าโน้ต flat sharp ถ้าคุณเช็คโน้ต flat sharp เมื่อไหร่ขลุ่ยของคุณก็คือดุ้นฟืนดีๆนี้เองนะครับดูอีกทีนะครับฟา sharp ซึ่งเสียงมันจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้นะครับเสียงมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะเหมือนเรา move โดมาอยู่ในคีย์ D เรามาเป่าขลุ่ยเรายักษ์บ้าง ดูโน้ตตัวฟา sharp นะครับ กับฟา sharp เหล่านี้นะครับ ว่าจะตรงกันไหมนะครับเอาฟา sharp ตัวเดียวพอนะครับ เห็นไหมฮะ นั่นเป็นอันสรุปได้ว่าขลุ่ยพวกค่าย สามท่อนลวงโลกเนี่ยที่มีลักษณะการเจาะคล้ายๆกันเนี่ย ขลุ่ยพวกนี้ไม่ได้มาตรฐานนะครับ เวลาเราเป่าแค่คีย์ C คีย์ธรรมดาเนี่ยเราจะไม่รู้สึกหรอกครับแต่ถ้าเราเป่ามาตรฐานของขลุ่ยจริงๆแล้วขลุ่ยพวกนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ นะครับ เวลาจะเลือกซื้อขลุ่ยก็ต้องเลือกให้เป็นนิดนึงนะครับเลือกที่คุณภาพของขลุ่ยนะครับเลือกที่ราคาที่เป็นธรรมนะครับอย่าเลือกที่ปากหวานสอพลอกันนะครับมันไม่ดีนะครับมันทำให้เราเคยตัวแล้วมันจะทำให้เราเป็นนักเป่าขลุ่ยที่ไม่มีวันเก่ง นะครับเพราะเราเป่าไม่ได้เรื่องมันก็ชมว่าเป่าดีที่มันชมว่าเป่าดีเพราะเป่าขลุ่ยมันเนี่ยโดยพื้นฐานจะเป็นอย่างนี้นะครับวงการขลุ่ยวงจรอุบาทนะครับ ใครสงสัยเรื่องขลุ่ยนะครับอยากจะได้ขลุ่ยดีมีมาตรฐานอยากจะทดสอบขลุ่ยแบบไหนอยากจะรู้เกล็ดหรือเทคนิคการสร้างขลุ่ยอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับขลุ่ยเพราะขลุ่ยนวัตกรรมเรามีเยอะมากมีทั้งใหญ่สุดและเล็กสุดมีทั้งรูปแบบที่มากมายนะครับจน หลายๆคนก็ตามไม่ทันนะครับลองดูนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์วันนี้แค่นี้นะครับ test อินโน ขลุ่ยแบบไหน ใช้ได้ไฟ sharp ใช้ได้ไหมเห็นแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ